สวัสดี อีกหนึ่งคลิปกันครับ เข้ามาแล้วกดติดตามกดแชร์ กด Subscribe กด ติดตามที่สมาชิกไหมด้วยนะครับสมาชิกที่เข้ามาดูไหมนะครับ เราจะมีคลิปเยอะตลอดนะครับช่วงนี้ อันนี้ตีในป่าผุสเม็ดแล้วนะครับคือของเราก็ปั๊บเข้าไปขึ้นเขากับป่าผุสเม็ด หรือไม่ก็ตอนปาล์มนะครับของเราก็เราเวียนอยู่แถวแนวเดิมครับเราจะมาไปเทศอื่นที่นะครับ
ทำไมขึ้นเขาก็ลงเลย
ครับ อันนี้อยู่ในตอน กฐินเทพาร็อกนะครับ นะครับรันดับแล้วขึ้นตีนะครับ แนวนี้ที่ว่า นะครับ นะผมซูมไปแล้วนะครับร็อกนะครับ รังก็ประมาณครึ่งวาก็คว้าได้นะครับ นะครับ ครึ่งวาก็คว้าได้นะครับแต่ว่าร็อกนะครับนั่นแหละตอนนะครับ ร็อกนะครับนะครับพันดับเราด้านล่างนะครับ นะครับพันดับเรากำลังขึ้นตีนะครับ ความสูงประมาณ6 เมตรได้นะครับ6 ถึง 7 เมตรนะครับ นะครับพันดับก็ขึ้นแล้วนะครับ โอเคนั่นครับรังอยู่โน่นนะครับ รังหน่อยโอ้แข็งปึ๊กเลยครับ นะครับพันดำแล้วขึ้นเลยนะครับ อันนี้ตากล้องกันหนังก็นะครับตากล้องหนังท้ายเลยครับ พันดำแล้วขึ้นโอ้ขึ้นเร็วนะครับพันดำแล้วแป๊บเดียวก็ขึ้นแค่ครึ่งต้นเลยนะครับ นี่ก็เป็นพรานบิดเดดพรานไอ้ตากล้องขึ้นนี่ป้านี่ปั๊บรูดจะสิโคนเลยนะครับ ปรับรูดหมายถึงว่าคือขึ้นแล้วมันลื่นลงขึ้นแล้วลื่นลงนะครับเรียกปรับรูดนะครับ ภาษาใต้คือปรับรูดนะครับ นะครับพรานดำแล้วโอ้แขนถึงนะครับ นะครับพรานดำแล้วแขนถึงนะครับ นี่พรานเต้ยผู้ช่วยทารับไอ้นั่นนะครับนี่พรานเต้ยอยู่นี่นะครับ โอ้ยทอนโลกแล้วผมแล้วอ่ะ ผมแล้วว่านาจิทอนโลกแล้วค่ะขัดเต็มมันนี่นะครับ
น้ำหวาน
โอ้โหผลอวัดปิดตาพอดีครับมาแล้วทอนโลกแล้วนะครับ คือว่าเขาทอนโลกแล้วนะครับรังนี่
โอ้
โอ้ผลน้ำหวานปิดตาพอดีนะครับเราผมซูมไม่ได้แค่นะครับ
ยังมัดคือตอดด้วยครับ
นะครับผลน้ำหวานปิดตาพอดีนะครับ อาจจะดำๆอีกนึงนะครับผับเพราะมันตอนนี้ท้ายตอนเที่ยงนะครับเพราะเวลาเที่ยงตรงเกือบจะเที่ยงตรงนะครับ โอ้ครับโอ้โหนั่น พลานเราจะบนนะครับ เห็นหัวน้ำหวานแล้วนะครับเห็นโลกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะหย่ออีกนึงก็ได้เห็นพลานแล้วด้วยครับ ครับ นะครับพลานเรากำลังตีนะครับ ยศนานเลยนะครับรังนี่ทอดโลกไปประมาณ เราก็คือเสาฝาทางซีนะครับฝังทางซีประมาณ10 ลิตรนะครับ อ๋อ มีมดด้วยครับพลานดำเรามีมดด้วยนะครับ แต่หัวน้ำหวานปิดตาบดสวยนะครับ แต่ว่าโหลกเขาแก้นะครับ นั่นขี้เกสรผึ้งนะครับหรือว่าบ้านเราก็เรียกขี้มอลล็อกนะครับภาษาใต้คือขี้มอลล็อก ภาษากลางก็คือเกสรผึ้งนะครับ เราจะไม่เอานะครับผักเรามันมากเกินนะครับ โอ้นะครับโลก สวยเลยครับ โอ้ นะครับ นั่นที่เหลือที่เห็นแดงๆนั่นคือโลกที่เขาทอดแล้วนะครับ อันนี้พันเตอร์เฉยวีฟันให้อยู่นะครับ โอ้โหน้ำหวานที่เหลือนะหัวน้ำหวานเพชรนะครับที่เห็นอยู่นะครับโอ้ใหญ่ว่ากระถางเลยนะครับใหญ่ก็ปลากระถางประมาณ10 ลิตรเลยนะครับ กระถางสีโอ้โหน้ำหวานแก้พอดีนะครับปิดตาพอดีเลยครับมัน สวยเลยครับรังนี่โอ้โหนั่นครับ นั่นครับ อันนี้พรานเตยเตรียมตัวแล้วที่เข้าไปรับกระถางแล้วนะครับ นะครับนั่น ครับพรานดำนั่นนี่พรานดำเอา ตัวอ่อนผึ้งใส่ไปในกระถางแล้วครับหรือว่าเราก็คือลูกผึ้งนะครับ นะครับตอนนี้พรานเตยเข้าไปรับแล้วนะครับ อันนี้พรานเตยเข้าไปรับกระถางแล้วนะครับนะครับ โอเคครับพรานเตยแล้วเข้าไปรับกระถางแล้วนะครับ โอเคครับ นั่นครับพรานเตยเรามาแล้วนะครับ โอเคครับ เราติดตามพรานเตยไปเลยนะครับไปเลยนะครับ ตอนนี้พรานเตยไปแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้ลุยน้ำนิดนึงครับตรงนี้ ตากล้องก็ลุยนิดนึงครับโอ้โหเลือดก็เลือดนิดนึงนะครับไปเลยครับไปเลยครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ ตามพรานเต้ยไปนะครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมนอกอีกทีนะครับ โอเคโอ้โหโหลกแก้แล้วครับผม นะครับตัวออนแก้แล้วครับอะไรต่อนั่นน้ำหวานนะครับโอ้โห
หวานจากพุทโธ
ปิดตาสวยเลยครับผมว่ารังนี้ประมาณเซโคตรน่าจะได้นะครับน่าจะไป3กับเซนะครับ นี่ตัวอ้อนนะครับตัวอ้อนทำไมข้างบนได้ตัวแก้นะครับ ข้างหลังนะตัวอ้อนนะครับ เห็นไหมครับแต่ผมถือนะครับ รังนี่ โยมากับนานแล้วครับให้แล้วก็ให้พานบิเดสใส่ ตัวใส่ถุงนะครับนะครับ สวยเลยครับรังนี่นั่นครับ ตัวอ้อนกับผลน้ำผึ้งสวยเลยครับหัวเติบเลยนะครับปิดตาพอสวยเอาเลยครับ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก็ครับนี่คือพรานเทวะขึ้นเดียวนะครับขึ้นตีคือพรานดำนะครับ นะพรานเตยครับ ลุยมาในป้าปลุป้าคุมบางไม่ไปป้าปลุทำเม็ดคุมบางผสมกันนะครับ ครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก็นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณมากครับ